ติดตามชมรายงานพิเศษนะครับที่ทีมข่าวของเราได้เข้าไปเจาะดูตรงบริเวณที่เป็นถนนวิทยุรวมถึงซอยร่วมฤดี บริเวณนั้นมีต่างชาติอยู่เยอะคอนโดอยู่สูง รวมถึงร้านอาหารที่ต้องปิดตัวเองลงจากพื้นที่ที่ไม่มีความปลอดภัยติดตามกันเลยครับ
กำลังอยู่ในพื้นที่เรดโซนนะคะ พื้นที่สีแดงซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายได้ทุกเมื่อค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่ารอบตัวดิฉันนี่แทบจะไม่มีผู้คนเลยนะคะ ดิฉันนัดหมายกับผู้ประกอบการร้านอาหารไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าชั่วโมงนี้เขาปรับตัวกันยังไง เขาอยู่กันยังไงค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ปิดมากี่วันแล้วคะเนี่ย
ปิดมา3 วันวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ควรจะจบเร็วๆนี้นะ เพราะมันเดือดร้อนเป็นวงกว้าง
ค่ะ ฝากอะไรถึงรัฐบาล
อ๋อ ขอให้เขา จัดการอะไรให้มันเร็วๆ คือจัดการไม่ได้ก็ต้องถอยมาคุยกันกันแล้วกันนะ อยากก็คุยกัน ไม่อยากให้เขามีปัญหายุ่งยากอย่างนี้
ค่ะ เรา จะทนได้สักเท่าไหร่อะคะถ้าเราคือเหตุมันยังไม่แน่นอนว่าเราจะเปิดร้านได้เมื่อไหร่
อ๋อ เราก็ต้องรอแหละ เราไม่รู้จะไปทำอะไรได้นอกจากนี้เราทำอะไรไม่ได้
รออย่างเดียว
เราก็รอแค่อย่างเดียวอะรอให้รัฐบาลจัดการให้เรียบร้อย ให้เขาคุยกัน
ไม่ใช่แค่ร้านอาหารในพื้นที่สีแดงเท่านั้นที่หายใจได้อย่างรวยรินเต็มที แต่อาหารทั้งระบบกำลังโดนหางเลขจากนักท่องเที่ยวที่หายไป จนต้องปรับลดเป้าหมายการขยายตัวของอุตสาหกรรมอาหารลงจาก20%เหลือเพียง10%เท่านั้น